วันนี้ผมมารีวิวพระที่ผมห้อยคออยู่นะครับ ชุดนี้มีหลากหลายแนวนะครับ แล้วก็ห้อยบ่อยที่สุดนะครับ ถูกโฉลกกับตัวเองมากที่สุดแล้วนะครับ องค์แรกนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่หินนะครับ วัดระฆัง รุ่นอนุสรณ์ลูกเสือ ออกปี 17 นะครับ นี่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อยไม่ถึงพัน เป็นเนื้อเก่าๆของสมเด็จโตหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับนำมาบดแล้วก็ทำใหม่ องค์ต่อไปนี่เป็นเหรียญมหาลาภนะครับครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 39 เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็ราคาปัจจุบันไม่ถึง 2,000 นะครับ ก็ชื่อดีมงคลดีนะครับ แล้วก็องค์นี้เป็นชิ้นนี้เป็นเครื่องรางนะครับถือว่าแพงที่สุดในคอนะครับ เล่นกันหมื่นกว่าบาทนะครับ เป็นของหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับ ก็สร้างประมาณ 2490 นะครับ กันและแก้ของนะครับ กันดวงตกหนุนดวง ชิ้นต่อไปนี่เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดของหลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นตะกรุดยุคแรกที่ท่านสร้างไว้พร้อมกับเบี้ยแก้นะครับ ลงรักถักเชือก ก็ค่อนข้างหายากครับ แต่ราคาก็ยังไม่แพงประมาณ 1-2,000 นะครับ ต่อไปเป็นหนุมานไล่เวทนะครับ ของอาจารย์ถนอมสร้างประมาณปี 45 นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะเป็นศิษย์ในสายอาจารย์เทพนะครับ ก็ออกที่วัดวังปริวาสนะครับ แกะโดยนายช่างเกษมนะครับ แล้วก็หล่อโดยนายช่างสมรนะครับ ก็ราคาไม่ถึงหมื่นครับ ชิ้นนี้เป็นจี้หลวงปู่แหวนนะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระเล็กๆครับ ออกประมาณปี 20 นะครับ เล่นกันประมาณ100 ถึง 200 บาท ก็เป็นพระเล็กๆน่าใช้ครับ ใช้ติดตัวแล้วก็เสริมบารมีให้กับตัวเองนะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผมห้อยอยู่นะครับ